เรามาต่อกับ chapter 6 กันเลยดีกว่าฮะ โดยชื่อตอนนี้มีชื่อตอนว่าเจตนารมณ์ของเอสของขวัญแด่ยุคสมัยใหม่ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันสักหน่อยนะ โดยเนื้อเรื่องย่อเขาบอกไว้ว่า Luffy ไม่อาจยอมรับการตายของเอสได้ จึงหมดสติไปบรรดาพันธมิตรในสนามรบก็เริ่มต่อสู้ฝ่าวงล้อมเพื่อให้ Luffy หนีรอดไปได้เล่าให้เห็นภาพกันสักหน่อยนะฮะ มันจะเป็นเหตุการณ์หลังที่เอสได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ Luffy ก็จะหมดสติขาดสติไปเลยฮะ นั่งอ้าปากดองแดงดองแดงทำอะไรไม่ได้นะฮะ ช็อกแบบขั้นสุดนะฮะ จากนี้ก็จะเป็นการหนีตายฮะ โดยบรรดาลูกเรือของหนวดขาวเนี่ยก็จะช่วย Luffy ให้หนีรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้นะฮะ ซึ่งฉากนี้เนี่ยถ้าเรานึกกันดีๆนะ จะมีชายคนหนึ่งเนี่ยพยายามจะมาหยุดสงครามนี้ฮะ แต่เขายังมาไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นแล้ววิดีโอนี้เราจะให้เขามาเลยฮะ ไม่ให้เขาไปติดตรงแยกไฟแดงตรงแถวงามวงวานนะ เราจะยกเขามาที่นี่เลยฮะ ให้มาเร็วที่สุดฮะ เขาคนนั้นก็คือซีจักรพรรดิผมแดงแชงคูนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเฮียแกมาก่อนเนี่ยสถานการณ์สงครามเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเราไปชมกัน เปิดมา Luffy ก็ดองแดงนะ หมดสติฮะ ให้บากี้เขาช่วยไปก่อนนะ ตามธรรมเนียมฮะ แอคซะเลยหนึ่งทีนี่ ซัดน้ำชาหนึ่งจอก อิ่มอร่อย หายคอแห้ง แล้วก็ซัดทหารเรือต่อฮะนี่ฮะ คลื่นฮาคิ ราชันขั้นสุดนะ โอ้โห แรงจัดนะ แชง โกงเกินนะเนี่ย แทงเข้าไป เจอฮาคิหลั่งไหลอะแล้วก็ทำการนี่ ใส่หัวไป โคตรแรงท่าตอนแรกนะ ที่ใช้กับ เจ้าแห่งทะเลนี่ฮะปาดเข้าไปฮะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆฮะเดี๋ยวผมขอสอนหน่อยฮะ trick ตัวการเล่นแชงนะฮะเนี่ย คือแชงเนี่ยสังเกตดีๆเดี๋ยวผมจะฟันให้ดู เราฟันกดสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะ ฟันจบปุ๊บปล่อยฮะ มันจะเคลือบฮาคิไว้ที่ดาบฮะจะต่างจากโอเด้งนะ โอเด้งคือกดฟันปุ๊บมันจะกระทืบเรียกฮาคิออกมาเลย แล้วก็ฟัน แต่แชงคือต้องเก็บเกจฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี trick เล็กๆน้อยๆในการเล่นแชงอ้าว ตัด cutscene เฉยฮะ อ๋อ เราโดน อ๋อ ตอนนี้คือทุกหน่วยเนี่ย โจรสลัดทุกคนกำลังสู้กับพวกพลเรือเอกฮะเขาเรียกว่าสกัดทางให้ Luffy ฮะ เปิดทางให้ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะ คือท่าของแชงเนี่ยมันต้องเก็บเกจอะถ้าไม่เก็บเกจเนี่ยเราฟันธรรมดาเนี่ยท่ามันจะเป็นขั้นหนึ่งฮะคือมันจะไม่แรง แต่เราเก็บเกจปุ๊บแล้วเราฟันเนี่ยท่าจะเป็นวงกว้างฮะเป็นท่าใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นแชงเนี่ยยังไงคุณก็ต้องหาวิธีให้เก็บ stack ให้ได้ทุกครั้งฮะแล้วก็เล่นท่าใหญ่ตลอดนะมันจะแรงขั้นสุดฮะเป็นการเคลือบฮาคินั่นเองฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมี trick ฮะในการ เล่นแบบมีฮาคิใช้ตลอดนะ เราจะเล่นแค่ท่า4เท่านั้นนะฮะโดยทำการเนี่ยคุณเห็นท่าไม่ตายไหม เรากดท่าไม่ตายอะไรก็ได้ฮะพอกดปุ๊บเนี่ยสังเกตที่ดาบอะมันจะ stack ฮาคิไปเลย แล้วเราก็ฟันนะกดแต่ท่า4นะมันจะเป็นท่าคลื่นนี้ คือแรงมากเลยฮะแรงไม่ว่าพอมันวงกว้างปุ๊บเกียร์ท่าไม่ตายเนี่ยจะเต็มทันทีฮะแล้วเราก็จะใช้วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะเนี่ยพอใช้ปุ๊บ มันจะมีท่าเห็นไหมมันจะเก็บฮาคิไว้ที่ดาบเราก็ฟันไปเลยแล้วกดท่า4แล้วดูที่หลอดถ้าไม่ตายเห็นไหมเต็มอีกแล้วมันจะวนลูปนี้ไปเรื่อยๆแล้วให้ใส่ perk พวกฮาคิแรงขึ้นแล้วก็ฟันถ้าไม่ตายแรงขึ้นแล้วก็ตอนแปลงร่างเนี่ยโจมตีแรงขึ้นแค่นี้แชงก็จะมาหาโหดแล้ว OP แล้วฟันแป๊บเดียวตายอะแต่นะฮะมีข้อควรระวังฮะถ้าไม่ตายบางท่านะมันจะไม่เก็บเกรดฮาคิให้นะเพราะนั้นต้องเลือกมาให้ดีๆนะถ้าไม่ตายอ่ะมันจะมีอยู่2ท่าที่เก็บเกรดให้นะก็คือการปล่อยฮาคิราชันกับท่าที่มันปล่อยฮาคิราชันลงพื้นแล้วก็ปาดนะฮะอยู่2ท่าเนี่ยมันจะเก็บเกรดให้ฮะเพราะฉะนั้นควรเลือกมาให้เหมาะสมนะฮะกับการเล่นโอเคไปต่อฮะ สอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโชว์ ว่าความ OP ของแชงเนี่ยเมื่อเรารู้ step ปุ๊บเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ ไปเนี่ยไอ้ตรงเยอะๆเนี่ย จัดไปเลยฮะ นี่เอาท่าใหญ่ไปกินท่านี้มันไม่เก็บ stack นะเนี่ยอย่างท่านี้ไม่เก็บ เนี่ยฟันทีหายไปเลย <laughs> หายหมดเลยมันแรงอยู่แล้วอะมันเลยไม่เก็บ stack ให้เห็นไหมดาบไม่มีเลยนะไม่มีเครื่องฮาคิแต่อันนี้เก็บให้ที่บอกว่าปักลงพื้นแล้วปล่อยให้ฮาคิหลั่งไหลแล้วก็ปาดแรงจ่าโอ้โหอันนี้ stack นี่ฟันต่อนะเล่นแต่ท่าสี่ท่าเดียวอะนี่ฮะปล่อยคลื่นฮาคิระเบิดเถิดเทิงอะหุ่นยนต์2ตัวใช่ไหมเดี๋ยวเจอนี่ใส่หัวไปโอ้โหฮาคิไม่เข้าเหรอเนี่ยหุ่นยนต์ไม่มีจิตใจฮะเลยไม่กลัว ยิงเข้าให้นี่ ไม่เป็นไรฮะในเมื่อมันไม่กลัวใช่ไหมอุ้ย เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหบังอาจ แชงนี่ หัวที่หัวตำเพราะนั้นฮาคิหลั่งไหลเข้าไป <laughs> ตายคู่ ช็อกไปเลย แรงจัดฮะ ไปต่อฮะ เดี๋ยวเราไปด้านนู้นดีกว่า โอ้โหดงนี้คนเยอะลงซะหน่อยนะทักทายหน่อยนี่ฟันเข้าไปฟันเปรตฟัน นี่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแปลงร่างให้มันแรงขึ้นเข้าไปอีกฮะ แล้วก็ทำการฟันฟันฟัน นี่เก็บไว้ก่อนนะเก็บปอกดาบไว้ก่อนนะหาคนเยอะๆก่อนนะ โอเคเจอแล้วเพราะฉะนั้นเจอฮาคิราชันขั้นสูงวิชาดาบเดียวดาบเบิกทางนี่แต่ท่านี้มันไม่ใช่ท่าใหม่นะไอ้ท่าเทวาอาสันอะไรที่โรเจอร์ใช้ไม่ใช่นะนี่คนละท่านะไอ้ท่าที่เห็นเนี่ยคือท่าที่เขาปะทะกับหนวดขาวอะแล้วฟ้ามันเปิดอะเนี่ยแหละท่าเนี้ยข้างหน้าเจอคิสลัวแหมแล้วเราจะปล่อยไปได้ยังไงคนเรือเอกมาลองหน่อยลองของหน่อยดิเจอนี่ใส่หัวไปคนเรือเอก <laughs> ฮาคิราชันนะตัวงอไปเลย แรงจัด ว่าใส่ perk ฮาคิแรงที่คือแรงไปเลยอะ คือเดิมทีแชงฮาคิมันแรงอยู่แล้วอะตามเรื่องคือมันให้แรงที่สุดแล้วตอนเนี้ย มาต่อไป โอ้โหคนเยอะคนเยอะต้องเจอฮาคิหลั่งไหลแล้วทำการปลดปล่อยระเบิดออกไปรอบข้างกระจายฮะ แหมไม่ตายเหรอนี่ ไม่ตายเหรอตรงนั้นมีประเด็นนะเพราะฉะนั้นเราทิ้งตรงนี้เลยไปตรงนั้นก่อนนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะอ๋ออาไคนุ ปรากฏตัวดีเลย เราไปช่วยก่อนนะน่าจะเป็นโคบี้หรือเปล่า ตามไทม์ไลน์แล้วไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้เดินหลงทางอะตัวไถหินเลย อาไคนุจริงด้วยฮะแหมอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้จัดชุดใหญ่ไปเลยวิชาดาบเดียวถ้าฟันเบิกทางอะโอ้โหแรงจัดๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะเพราะเขาคืออาไคนุเพราะนั้นต้องมาใกล้ๆแล้วก็ใส่หัวไป โอ้โหไม่เข้าเลย อะไรวะจิตใจมันเข้มแข็งขนาดนั้น ฮะตะลุงอาไคนุ มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเหรอ ไม่เป็นไรแข็งนะใช่ไหม ปล่อยฮาคิลงพื้นเลยต่อสายดิน <laughs> แล้วปาดปล่อยฮาคิรอบข้างฮะถึงก็ตายไปเลยฮะแรงจัดแม่เสียดายนะมันไม่มีธาตุเทวาสันเฮ้ยนั่นมัน คุซันนี่เพราะนั้นนี่แปลงร่างเลยฮะ ตีเข้าไป เก็บ stack ซะหน่อยฮะ โอ้โหว่าจะเก็บ stack ปล่อยฮาคิปุ๊บตายเลยอ้าว cutscene นะ มันไม่ใช่เจ้าหรอก ชายที่โรเจอร์ตามหาอยู่นะ ยังมีชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ยเหมือนที่มีผู้คนมาสานต่อเจตจำนงของโรเจอร์ สักวันเจตจำนงของเอ็ดก็ต้องมีคนมาสานต่อเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะไม่ใช่สายเลือดแต่ไฟในตัวของเจ้าพวกนั้นจะไม่มีวันมอดดับ แล้วสักวันหนึ่งผู้ที่จะแบกรับทุกสิ่งและพร้อมที่จะท้าชนกับโลกใบนี้ก็จะปรากฏตัวขึ้น ถึงฉันจะไม่ค่อยสนใจเธอนะ แต่ยามใดที่มีคนพบสมบัตินั่นโลกใบนี้จะต้องเปลี่ยนไป ใครสักคนจะต้องเจอมัน วันนั้นจะต้องมาถึงแน่นอน เฮ้ยหนวดขาวหรือมันจะพูดสิ่งนั้น สุขุมวิทซอย 4นะ ไม่อยู่จริง โทษทีนะพวกลูกๆพอดีพ่อไปเที่ยวแถวนั้นบ่อย ปูมาดีเลยเสียตอนท้าย ซอยนานานะ ไปเที่ยวคนเดียวบ่อยเนี่ยนะ
白ひげ海賊団船長、大海賊エドワード・ニューゲート、通称白ひげ。マリンフォード頂上決戦にて死亡。
เป็นไปดั่งกลอุบายฮะแหมหนวดขาวบอกรอเวลานี้มาเนิ่นนาน มา เริ่มพิธีกรรม ทำให้เห็นของดีมีอยู่จริง เบิร์ดเจ๊กฮะคุ้มกันเลยฮะแม่เข้าฮะ เรียบร้อยฮะเป็นอันเสร็จสิ้นเฮ้ย หนวดดำหัวเราะล่าเลยฮะ นี่ฮะหนวดดำเดินมาแล้วก็ชี้หน้าด่าเรียงตัวเลยบอกว่าเดี๋ยวดูดีๆมีของดีให้ดู และนี่ก็คือ Black Hole พลังผลแห่งความมืดยังไงล่ะผลพลังดั้งเดิมของฉันและนี่คือ ตกใจเมาโก้หรือว่ามันเติมทูถูกต้องเลยอยากเก่งก็ต้องเติมนี่โชว์ให้ดูเทพทูทำลายปัตตภีในพริบตา นั่นมันพลังของพ่อนี่ ขอญาตขำให้ปอดกระเพื่อมไม่ว่าจะเป็นผลความมืดที่สามารถดูดกลืนทุกสิ่งไปสู่ความว่างเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งพลังทำลายล้างอย่างเช่นผลสั่นสะเทือนนี้ฉันมีทั้งสองอย่างมาครอบครองแล้ว โลกใบนี้เนี่ยมันได้ถูกกำหนดไว้หมดแล้วไม่สิ หลังจากนี้ต่างหาก คือยุคสมัยของฉัน แล้วเจอหนวดดำอะใหม่อลิเก่าพอดีนะได้ข่าวว่าข้างไปแล้วเหรอฮะ ข้างแล้วเหรอไปเติมทูมาเหรอ ขอเจอหน่อยดิไอเทพทู อยู่ดีก็เก่งพรวดพลาดขึ้นมาเลย อยากเก่งต้องเติมตังค์ใช่ไหมนี่ฟันเข้าไป ฟันแล้วเก็บ stack แล้วทำการตีด้วยฮาคิ แต่ข้อเสียเนี่ยมันมีนะเพราะว่ามันสู้ตัวตัวไงเราเก็บท่าเนี่ยค่อนข้างยากแต่ไม่เป็นไร สู้วนลูปไปพยายามเก็บ stack ไว้เลยไปเอา โหแล้วมันอึดด้วยเด็ มีขนาดแบบฮาคิโดนตรงๆเลยนะตัวเดียวเลยนะ ไม่เป็นไรตีไปเรื่อยพยายามเก็บ stack ฮะอย่าใช้ท่าบ่อยฮะฟันธรรมดาอย่างเดียวฮะ ข้อเสียเลยนะเราใช้ท่าสี่ไม่ค่อยแรงนะเพราะว่ามันเป้าหมายเดียวอะ ต้องเปลี่ยนท่านี่ ท่าฮาคิอย่างนี้บ้าง อ๋อฟันไปเรื่อยโอ้โหแต่มันอึดเหลือเกินนะเพราะนั้นฮาคิราชันไป นี่ แทบไม่ลดเลยดูดิ โอ้โหมันเป็น boss fight จริงๆอะตัวต่อตัวเอาละก่อแตกงี้จัดเข้าไปก่อนนะใส่หนักอ้าวโอ้โหแล้วใช้ท่าแล้วด้วย จังหวะมันเปลี่ยน phase พอดีโถแล้วมันเก็บเกรดให้เราด้วยปะเนี่ยอย่างน้อยอะถ้าไม่โดนเก็บเกรดให้หน่อยก็ยังดีอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้โหไม่เก็บเกรดให้ด้วยฮาคิไม่ขึ้นเอาไม่เป็นไรอะเก็บไปฟันธรรมดาไปก่อนนะ เก็บเกรดอ้าวกดแดดพอดีโถเอ้ยเอามา เก็บเกรดโอเคนะ ไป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  ฟันไป โอ้โหมันขึ้นไปข้างหลังไม่เป็นไร ตีกลางกัดโอเคเก็บเกรดสวย ตีไป ฟัน ฟันอย่างเดียว ดีนะตอนแรกว่าจะใช้ท่าแล้ว ดีมัน cutscene ก่อนพอดีไม่งั้นเดี๋ยวเสียสิทธิ์อีกเมื่อกี้ มาเดี๋ยวออกมานี่จัดเต็มเลยเพราะว่าท่าพี่มาครบแล้วแปลงร่างมาก่อนเลยแล้วก็ปิดฉากด้วยท่าใหญ่รวบรวมฮาคิไว้ที่จุดเดียวท่าฟันเบิกทางนี่ตายไหม เรียบร้อย cutscene แล้วหนวดดำกระเด็นแล้ว โดนเซนโงคุ คลื่นกระแทกเข้าไป แต่ก็ยังอาละวาดอยู่ดีอะ นี่ อาไคนุโผล่มาเลย ไล่ล่าโจรสลัดทั้งหมดนะ เก็บให้ไม่เหลือซากเพราะว่ามันเสียขวัญกำลังใจนะ เอสก็ตายหนวดขาวก็ตายแถม Luffy หมดสติอีกอ้าวรอมาช่วยฮะอิสรุบอกว่าทิ้งไว้ตรงนั้นเลยนะ อย่าเอาไปเลยเนี่ยคุณฟาง หยุดกันสักที พอทีเถอะครับขอร้องละ อย่าสู้กันไปมากกว่านี้อีกเลย ไม่เสียดายชีวิตกันบ้างหรือไง แกทำให้ฉันเสียเวลาไปหลายวินาทีเลยนะกองทัพเรือน่ะไม่ต้องการทหารที่ไม่มีความยุติธรรมหรอกเราได้พูดไปหมดแล้วทุกสิ่งที่เราอยากจะพูดฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องเสียดาย พูดได้ดีนี่เจ้าทหารเรือหนุ่ม ช่วงวินาทีแห่งความกล้าที่นายเดิมพันมันด้วยชีวิต ไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือร้าย นายได้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของโลกใบนี้ไปแล้ว ทำไม สี่จักรพรรดิถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นั่นมันผมแดงแช้งนี่นะ ฉันมาที่นี่เพื่อขอวาร์ปเดียลองสี่จักรพรรดิผมแดงแชงคูดบาร์กี้ เอานี่ไปคืน Luffy ที หมวกฟางเนี่ยนะ ฉันมีแผนที่สมบัติมาให้นายด้วยนะบาร์กี้ ฮะจริงดิดีเลยงั้นรอเดี๋ยวไปส่งให้ ถ้าใครรู้สึกว่ายังหาแหล่งที่มาและรหัสเว็บได้ไม่มากพอเดี๋ยวฉันผู้นี้จะเป็นคนขอวาร์ปให้จริงไหมล่ะทีก ไม่ใช่สิหนวดดำต่างหากสินะ หัวเราะให้ปอดขยับนิดนึง ไม่ดีกว่า เมื่อวานฉันเพิ่งดูคลิปนั้นไปด้วยสิ ทุกคนจงฟัง ขอให้เห็นแก่หน้าฉันหรือเป็นการขอร้องก็ได้ คนที่มีวาร์ปนะ ช่วยแจกทีต้นมาดีท้ายอัปรีตลอด เรียบร้อยฮะแล้วก็ได้ rank S แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะกับ chapter 6ฮะภาคสงครามมารีฟอร์ดนะฮะจบอย่างสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียวฮะเดี๋ยวเราไปต่อขึ้นภาคหน้าเป็นภาคโลกใหม่กันแล้วฮะแหมสนุกแน่นอนฮะเพราะหลังโลกใหม่เนี่ยทุกคนก็ power up กันหมดแล้วฮะแต่เราจะไม่เล่นในวิดีโอนี้ไว้รอวิดีโอหน้าๆนะเพราะฉะนั้นนะก่อนจากกันไปฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมากด
Wow.
Subscribe กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยภาคโลกใหม่ฮะ New World ไว้คลิปวิดีโอหน้านะแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม